อำเภอปาย
ครับ
อำเภอท่องเที่ยวสุดฮิตเลย
ครับ ครับ
ละในฝันของหลายๆคน
ครับ
ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
กำลังถูกชาวอิสราเอล
ครับ
ยึด
ครับ
ก่อนหน้านี้ประมาณสัก2 เดือน
ครับ
มี Facebook ของ คนที่ใช้ชื่อว่ากัปตันเบนซ์
ครับ
ออกมาเปิดเผยก่อน
ครับ
ว่าโอ้โห ปายในขณะนี้อิสราเอลเดินกันแบบ
ครับ จ้า
ปากป้ายห้ามเข้าก็เข้า
ครับอะไรเนี่ยไม่
ซื้อของต่อราคากระจุยหยิบของไม่จ่าย
มีการเคารพกติกาอืม
แล้วตามมาด้วยคุณหมอท่านหนึ่ง
อืม
บอกว่าคนอิสราเอล4 คนไปก่อเรื่องในโรงพยาบาล
อืม
จนตอนนี้บอกว่าอิสราเอลเข้ามา 30,000 กว่าคน
อืม
คนในปายประชากรมีแค่ 20,000 กว่าคนเฮ้ย
ครับ ครับ อืม
มีโบสถ์มีนู่นมีนี่
ครับ
จริงเท็จอย่างไรเสแมวตอนนี้
ก็ยังเชื่อมั่นในตัวเลข 30,000 เนี่ยมันน่าจะเกินเลยไปมันนับซ้ำกันอยู่นั่นนะมันเป็น <laughs> เข้าเข้าออกออกมันเป็นการเข้าเข้าออกออกแต่จริงๆเนี่ยมันอยู่แค่หลักพัน แค่หลักพัน
เอาอย่างนี้ตม.
อ่า ใช่ครับ
ตรวจคนเข้าเมืองแม่ฮ่องสอนเขาชี้แจงเอาผมย่อๆเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ตามเสียแมวเร็วๆเขาบอก
ครับ ครับ
30,000 กว่าจริงแต่เดินทางเข้าออก1 ปี1 ปี
อ่า นั่นไงที่พี่บอก <laughs> สายซ้ำอยู่นั่นแหละ
แต่ตอนนี้มีอิสราเอลที่เข้าพักจริงๆอ่ะต่อวัน
ประมาณ 80
ตีกลมๆ80 คนเดือนหนึ่งตีว่า
ใช่ครับ
2,000 2,500 2,000
ประมาณนั้นใช่ครับ
2,500 ปีหนึ่งก็ 30,000 พอดีตามนี้ก่อน
ครับครับ
ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าไอ้การที่บอกว่าจะมายึดเป็นดินแดนพันธสัญญา
ครับ ครับครับครับ
แบบปาเลสไตน์
ปาเลสไตน์
ยังไม่มีการดำเนินการยังไม่มีการแย่งอาชีพคนไทยเอาตรงนี้ก่อน
ครับครับ ครับ ครับครับ
ทีนี้กลับมาถามเสแมว
ครับ
แต่หลายคนบอกว่าถึงแบบนี้ก็ไม่สบายใจ
ครับ อันนี้ไม่ได้มันล่อแหลมเพราะมันเกิดความยกระดับได้นะครับจริงๆเนี่ยที่พี่น้องประชาชนร้องเนี่ยตั้งแต่มกราแล้ว8 มกราประมาณนั้นนะกลุ่มนักธุรกิจกับพวกประชาชนนะเริ่มร้องแล้วเพราะว่าพวก นักท่องเที่ยวอิสราเอลที่เข้ามาเนี่ยคือมันไม่เคารพกติกาสังคมเลย คือว่าเอาตามสบายเลยทำให้คนมีความรู้สึกแล้วเอ้ยแล้วมาแทรกซึมหรือเปล่าจะมายึดไทยเป็นบ้านหลังใหม่ไหมแล้วมาทำลายวัฒนธรรมไหมแล้วต่อมาเนี่ยมันเริ่มเห็นร้านไงกิจการต่างๆเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเป็นพวกอิสราเอลมาทำได้วะเปิดร้านอาหารคาเฟ่โฮมสเตย์เล่นดนตรีค้าขายเช่ารถสักไอ้ลายนะ เอ๊ะ แล้วมันก็มีสองขาละ มีทั้งอิสราเอลมาว่ากันเองเลยคือว่าไปผิดกฎหมายจากร้านที่พี่กล่าวทั้งต้นกับเริ่มใช้คนไทยเป็นนอมินีละ ตรงเนี้ยมันเลยทำให้พี่น้องชาวปายไม่สบายเพราะปายมันเล็กนี่ฉะนั้นพอเคลื่อนไหวแบบเนี้ย
มันนิดเดียว
แต่ตอนเนี้ยแต่มูลเหตุเนี่ยที่ไอ้ การมาแสดงอากัปกิริยาวัฒนธรรมที่มันไม่เหมาะของคนอิสราเอลเนี่ย มันก็มาจากพื้นฐานเพราะอะไรป่ะเพราะประเทศเนี่ยมันประเทศสู้ศึกสงครามไง พอสู้ศึกสงครามคนมันเนี่ยมันเครียด มันต้องต่อสู้เลยตลอดแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยส่วนใหญ่นะเพราะของอิสราเอลเนี่ยไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงนะต้องถูกเกณฑ์เป็นนักรบนะ
เขาเป็นทหารทุกคนนะครับเขาเป็นทหารทุกคนบอกก่อน
เป็นทหารหมด ฉะนั้นบางคนเนี่ยพอเขาเป็นคนครบเทอมเนี่ยเขาก็จะออกมาท่องเที่ยวได้รับมีเงินมีทองเพราะรายได้เขาโอเคจริงไหม แล้วเขาก็จะนิยมมาที่ประเทศไทย เป็นแบบจริงๆอ่ะ แบกเป้ มา
backpacker
แต่ว่าเขาก็จะเที่ยวเหนือจดใต้เลยนะไม่ใช่มาที่นี่นะไปเหนือจดใต้แต่พอครบแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้ล่ะเขาจะมีการประชาสัมพันธ์กันว่าเฮ้ยแต่กลับมา
มาตั้งหลักที่นี่เหอะ
จุดสุดท้าย มาที่นี่อากาศดีภูเขาสูงแล้วมีแต่พวกกันตอนนี้แล้วจากไอ้วัฒนธรรมที่มันอยู่กับการสู้รบเนี่ยพอมันได้ออกมาเนี่ยหนึ่งมันรู้สึกปลอดภัยสองมันบรรยากาศมันก็เลยไม่เคารพเลยคือจริงๆไม่เคารพเนี่ยถ้ามันไปทำในพื้นที่เฉพาะเจาะจงตัวเองไม่เป็นไรแต่นี่มันเล่นทำที่สาธารณะเลยไงการแต่งกายของผู้หญิงบางทีก็ไม่เหมาะสมมานั่งบิกินี่ใส่ชุดบิกินี่ไอ้ผู้ชายก็ขับมอไซค์ดาหน้ากันไม่ยอมติดไฟแดงเลยพากัน
อ๋อเหรอ
บางครั้งก็ไปร้านอาหารกินไปเมาทะเลาะไม่ใช่ทะเลาะพวกเดียวกันไปทะเลาะกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอื่นอีก มันก็ทำให้เขาเสียลูกค้าไอ้นักท่องเที่ยวต่างชาติอื่นใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ก็เขาไม่อยากให้ได้เป็นนักท่องเที่ยวอิสราเอลอยู่แล้วอ้าวดันไปทำลายนักท่องเที่ยวอื่นเขาอีกอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวชาวอิสราเอลเขาจะว่าอะไรเอาอย่างนี้ก่อนที่ถ้าจับใจความนี้เสแมวบอกว่าต่อให้คุณไม่ใช่ชาวอิสราเอล
ครับ ใช่ครับ
แต่คุณไปปักหลักกันอย่างเงี้ยในผืนแผ่นดินไทยที่ไหนก็ตามไม่มีความเกรงใจ
ครับ ครับ
บุกรุก
ครับ
ทำความเดือดร้อนวุ่นวายขับรถไม่ติดไฟแดงเที่ยวทะเลาะกับคนนู้นคนนี้เอานายทุนมาเปิดกิจการเองหรือเอานอมินีมาเปิด
ครับใช่ครับ อำนาจละ นั่นละครับ มาร้านอาหารคาเฟ่โฮมสเตย์สักลายเช่ารถโอ้โหมีครบถ้วนหมด
แบบนี้น่ารังเกียจทุกชาติพูดก่อน
ใช่ถูกต้องใช่
แต่เผอิญที่นี่
ครับ
ดันมีพวกคุณเยอะมันก็เลยเป็น แรงกดดันกับนักธุรกิจท้องถิ่นกับคนท้องถิ่นใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ทำให้คนท้องถิ่นเนี่ยตอนนี้ก็เรียกร้องที่ผู้กำกับปายสิ สารวัตรท่องเที่ยวตม.เฮ้ยไอ้นี่ชักเลอะเทอะแล้วนะครับ ถ้าไม่จัดระเบียบเนี่ยพวกผมไม่ยอมแล้วละเมิดกฎจราจรไม่ว่าบางครั้งโอ้โหสูบกัญชาจัดปาร์ตี้เปิดเสียงเพลงกันสนั่นหวั่นไหวที่สำคัญเนี่ยก็มีโบสถ์ซาบัตเนี่ยนะเขาเรียกว่าซาบักออฟปายก็คือโบสถ์ของเขาเนี่ยนะ
ครับ ครับ ฮะ
ซึ่งคนก็ตั้งข้อสังเกตเฮ้ยโบสถ์นี้อยู่ตรงสถานีตำรวจเลยดีกว่าหลังเฮ้ยแถมมีตำรวจเฝ้า24
ครับ
ชั่วโมงซะด้วยนะเฮ้ยมีตำรวจเฝ้าแล้วมีการสวดมนต์เปิดเพลง ของชาวยิวอะ ได้ตลอดเวลาเลยแต่ไอ้โบสถ์ตรงเนี้ยมันมาแตกต่างกับโบสถ์ยิวไอ้ซาบักที่อื่นเนี่ยก็เพราะว่าเฮ้ยมันเหมือนเฉพาะเจาะจงอะ
ฮะ อืม
ให้เฉพาะคนยิวคนอิสราเอลอะแต่โบสถ์ประเภทนี้ที่จริงมันมีทั้งที่เชียงใหม่ที่นนทบุรีที่กทมเราสุขุมวิท22อะไรเนี่ยมีหมดแต่มันไม่เชิงจำกัดว่าเป็นคนอิสราเอลอย่างเดียวแต่ที่นี่เฮ้ย
ฮะ
ทำไมมันเหมือนจำกัดและแถมโอ้โห สามารถมีตำรวจมาเข้าเวรดูแลตลอด24 ชั่วโมงเลยนะ
ครับ
แล้วบางครั้งเขาก็จะไม่จัดมีการสวดมนต์เปิดเพลงอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เลยรู้สึกแปลกๆนะคนรู้สึกว่าเอ้ย จะชักยกระดับตัวเองหรือเปล่าเนี่ยเข้ามาครอบงำครอบครองแล้วไหมแล้วตอนนี้แต่ที่คนเบื่อเนี่ยจริงๆเนี่ยก็จริงๆเนี่ยเพื่อไอ้การทะเลาะวิวาทการลักขโมยแล้วสูบกัญชาไม่เคารพกฎอะไรเนี่ยแล้วมันไปกระทบภาพรวมอะพูดง่ายๆภาพรวมที่จริงๆปายเนี่ยเขาขายวัฒนธรรมขายความเงียบสงบขายบรรยากาศขายอากาศไปไปมาๆนี่เละเลยเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้มันเริ่มส่งผลกระทบของการตลาดที่นักท่องเที่ยวอื่นจะมา
อ่ะ ถูก ครับ
พี่น้องประชาชนกลุ่มธุรกิจไงเขาถึงจับมือกันก็มาร้องต่อทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ยกระดับไปถึงจังหวัดให้รู้ใช่ครับ
อ่ะเสแมวกับคุณผู้ชมผมเอาเรียบเรียงมานะเขาบอกว่ามี11ข้อเดือดร้อน
ครับ ครับ
ซึ่งผมอ่านก่อนเข้ารายการเนี่ย
ครับ
ผมว่าประมาณสัก9ใน11เนี่ย
ครับ
เป็นใครก็ไม่ยอม
ใช่
อย่างแรกก่อนนะกิจกรรมล่องห่วงยางอันนี้เราไม่รู้แต่เขารู้สึกว่าเขาจะเป็นสายน้ำ
ครับ ใช่ใช่ก็ต้องมีน้ำ สายน้ำใช่
แล้วล่องดีเป็นร้อยเป็นพันนะ
นั่นแหละที่เป็นถ่ายภาพมา
แล้วเหมือนมีมาเฟียไปจัดระเบียบ
จัดระเบียบแล้วใช่ครับ
แต่ไม่ใช่มาเฟียไทยนะอันนี้หนึ่งสองเปิดผับบาร์สร้างความเดือดร้อนด้านเสียงอันนี้คนไทยก็ต้องโดนนะฮะ
เป็น นั่นแหละครับ ครับ
สามบริการรถเช่าเอาผมควบไปกับการบริการแท็กซี่ก็แล้วกัน
ใช่ครับ
เฮ้ย
แบบนั้นเลยใช่การเช่ารถ
มาเปิดรถเช่าเองเลย
มีเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยซึ่งตอนเนี้ยมันก็เลยบอกเฮ้ย แล้วเปิดเนี่ยแบบเหมือนไม่เกรงใจเลยนะคือก็เปิดแบบเหมือนผิดกฎหมายอ่ะ แต่ไอ้พวกที่แบบเขาเรียกลับๆล่อๆก็ยังเฮ้ยใช้คนไทยเป็นนอมินี แต่จริงๆก็คือของอิสราเอลนะของยาแต่ใช้ไทยเป็นนอมินี
ของอิสรา ที่เหลือนะคุณผู้ชมรับไม่ได้สักพฤติกรรมอ่ะเช่น
ครับ ครับ ครับ
รับไม่ได้เลยนะ
อืม
จัดระเบียบรถเข้าออกบริเวณจัดถนนคนเดินเฮ้ยปกติเราจะเห็น
ครับ คนต้องคนไทยหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่พนักงานของเทศบาลต่างๆว่ากันไป
ปกติเราจะเห็นคนไทยแบกอกเสื้อเดินมาแท้สารเสพ
นั่นแหละ
เสพ
นั่นแหละ
ไม่จ่ายเดี๋ยวขีดรถเอาไว้เดี๋ยวนี้อิสราเอล
ยกระดับยกระดับ
ต่อไปการใช้ที่ดินสาธารณะหาประโยชน์เฮ้ย
นั่นล่ะ
มันจะได้เหรอครับ
นั่นล่ะ รามปามเลย
เห็นตรงไหนว่างกูปักเสา
ตรงไหนว่างปั๊บปักเสาจัดปาร์ตี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้เลยเหรอ และที่เขา ไม่ชอบเลยคือ
ครับ
โบสถ์ที่เมื่อกี้เสแมวว่าชาบัตออฟปายเนี่ย
นี่ไง นั่นแหละ
อยู่หลังโรงพักตำรวจไม่เห็นหรือเห็น
เอาตำรวจเคยเข้าเวร24 ชั่วโมงเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่เห็นนะเข้าเวรให้เลย24 ชั่วโมง
การทำผิดกฎหมายจราจรนี่เขารับไม่ได้แน่ๆ
ครับนี่แหละโอ้นี่ตัวร้ายเลยประเภทว่าไม่เคยติดไฟแดง
เสแมวแต่โทษนะฮะเดี๋ยวเขาจะด่าเรานะขอโทษ
ครับ
ไอ้พฤติกรรมฝ่าจราจรเนี่ย
ครับ
พัทยานี่เวลาปิดเทอมของตะวันออกกลางไอเด็กวัยรุ่น16
ครับครับ
17 18มามันขี่มอไซค์แว้นทั้งเมืองเหมือนกันนะ
ครับครับ นั่นแหละ นี่ซะนะเพียงแต่ต่างจากวัยรุ่นไทยเนี่ยกลายเป็น ชาวอิสราเอลชาวยิวแทนนั่นแหละแบบเดียวกันเลย
เมืองไทยมันเป็นอะไรครับเขมรอยากทำอะไรก็ทำ
แบบเดียวกันเลย
อิสราเอลมาก็ทำอาหรับจะมาแว้นทั้งเมืองพัทยาก็มาได้
มันก็เลยสะท้อนเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไง คือเป็นปัญหาไงที่ประชาชนเขาถึงร้องพุ่มกลับไปไงเฮ้ย ช่วยบังคับใช้กฎหมายแบบเคร่งครัดหน่อยแล้วก็ร้องตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะควบคู่กัน
เอาอย่างนี้ครับผมไล่เรียงก่อนทีนี้มันก็มีคำถามขึ้นมาสิครับว่า
ครับ ครับ
หนึ่ง
ครับ
การกระทำแบบนี้ของชาวอิสราเอลมาเปิดโบสถ์มานู่นมานี่มาใช้
ใช่ครับ ครับ
ที่สาธารณะหาประโยชน์อย่างที่เมื่อกี้ผมไล่เนี่ยก
ครับ ครับ
ระทบความมั่นคงไหม
กระทบสิเพราะมันเท่ากับ สังคมเราตรงนี้เท่ากับมันสะท้อนเลยไง สภาพบังคับใช้กฎหมายมีปัญหา สภาพบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดความลุกลามในเรื่องการความสงบเรียบร้อย
แต่มันมีคนแย้งนะเสแมวเป็นอดีตเลขาสภาความมั่นคงมันมีคนบอกว่าเฮ้ยแต่กฎหมายไทยก็ไม่ได้ห้ามว่า
ของสังคมแน่นอน ครับ ครับ
สร้างโบสถ์ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เรื่องโบสถ์เนี่ยถ้ามาเราไม่ได้ห้ามอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณสร้างได้แต่คุณก็อย่ามาส่งผลกระทบ ต่อความสงบเรียบร้อยก็เท่านั้นได้นะโบสถ์เบิดเหมือนโบสถ์เมืองละวัดอะไรเนี่ย
หมายความว่าถ้า
แต่อันนี้มันไม่ใช่ของคุณก็อ่ะมีอะไรมีสวดมนต์เปิดเพลง อะไรไปตลอดเนี่ยเอ้ยถ้าคุณจะสวดมนต์หรือเปิดเพลงเนี่ยมันก็ต้องมีระดับเสียงที่มัน ไม่กระทบกระเทือน ต่อสภาพแวดล้อมเหล่านั้นด้วยนะ มันก็ต้องมีระเบียบควบคุม ไม่ใช่คุณนึกจะมาเปิด
คือคุณต้องขออนุญาตสร้างก่อน
ไม่ใช่มาเกิดสองยามคุณก็มาสวดมนต์กันเสียงดังกระหึ่มเมืองเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเป็นปัญหา
ฮะ ทีนี้สิ่งที่กำลังเกิดเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าในมุมของพวกเขาเขาบอกอ้าวฉันก็เข้ามาเพราะยูฟรีวีซ่าฉันเห็นประเทศของเธอดี
ครับ ครับ ครับ
ฉันก็ตั้งใจที่จะมาตั้งรกราก
ครับ ครับ
อยู่กับเธอไง
ครับ
ก็เหมือนกับห้วยขวางรัชดาจีนมาเพียบเลยพัทยาอินเดียภูเก็ตรัสเซียทำไมต้องมารังเกียจฉันล่ะ
ครับ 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 ก็นี่ไงเพราะไอ้กระบวนการฟรีวีซ่าเราเนี่ยไม่จัดระเบียบครบวงจร หมายความว่ายังไงฟรีวีซ่านี่ได้แต่มันเหมือนต้องมีปฏิทิน เวลาการเดินทางจุดที่พักของนักท่องเที่ยวว่าคุณจะไปที่ไหนอยู่ตรงนี้3วันโรงแรมนี้ อีก2วันไปโรงแรมนี้อะไรเนี่ยมันต้องมีจุดหมายปลายทางที่ตรวจสอบได้ชัดเจนฟรีวีซ่าเข้ามาได้แต่ปฏิทินแล้วก็รายการการเดินทางมันต้องมีการควบคุมตรงนี้เพื่อให้เกิดการตรวจสอบได้นักท่องเที่ยวมาถึงตรงนี้ปุ๊บครบ3ให้ออกไปที่นี่จริงไว้ไปที่จริงคือต้องไล่ติดตามได้แต่ของเราเนี่ยมันกระบวนท่าตรงเนี้ยมันไม่มี
จริงเหรอ เวลาเราไปต่างประเทศ
ต้องมีไง
เราต้องเขียนว่าเราไปพักที่ไหนกี่วันกี่คืน
ใช่ใช่อะไรยังไงใช่ อันเนี้ยมันใช่
เมืองไทยก็มีไม่ใช่เหรอครับเวลาเข้าอ่ะเอาไม่มีเหรอ
ไม่มี มันไม่เหมือนมันไอดีเมื่อก่อนใช้เขียนบนเครื่องบินว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดอ่อนที่ไม่ครบวงจรที่พี่บอก
เอ้า
เห็นไหม
อย่างนี้ฟรีวีซ่าอะไรนะบางประเทศ60วันบางประเทศ90วัน
นั่นล่ะ
ออกไปเข้ามาใหม่ได้ก็ 60 90แล้วไม่บอกด้วยว่าอยู่ที่ไหนเอาก็มันสิครับ
ใช่ ใช่ เพราะจริงๆเนี่ยระบบเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันสะดวกมากเลยจริงไหมเพราะไปที่ไหนปั้งโรงแรมนั้นก็แจ้งปุ๊บกับนี่มาจริงมาจริงมาจริงมันก็ลิงก์เข้าทางข้อมูลได้
ฮะ
แต่ของเราเนี่ยมันไม่ใช่ ฉะนั้นความเข้มงวดตรงนี้มันไม่มีแต่สิ่งที่เราจะต้องกังวลอีกเรื่องนะพอพวกคนอิสราเอลอะไรมามากๆเนี่ยและเป็นประเทศคู่ปรปักษ์สงครามกับพวกปาเลสไตน์เนี่ยนะเฮ้ยระวังนะจะเป็นถูกเป้าหมายของการก่อเหตุได้นะ เพราะบางครั้งเนี่ยการล้างแค้นการสงครามกันเนี่ยเมื่อจัดการในประเทศหรือพื้นที่สมรภูมิไม่ได้เนี่ยมันมาจัดการกันนอกประเทศได้นะ ดีไม่ดีเนี่ยมา ก่อเหตุวุ่นวายเราเนี่ยไม่ดีไม่ดีถูกมือที่3สายปาเลสไตน์สวมรอยจัดการซะเลย มันมีโอกาสได้หมดฉะนั้นตรงเนี้ย มันก็คือเรื่องความมั่นคงไงเราต้องระมัดระวังนะ แบบเป้าหมายเนี่ยเหมือนคนสหรัฐเขาถึงจะเตือนตลอดไงเวลาที่ไปไหนเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยมันจัดการคนสหรัฐในประเทศไม่ได้ ก็ไปจัดการคนสหรัฐที่ไปอยู่นอกประเทศ
คือขนาดแบบสมมุติว่าคุณเป็นชาติที่เขาขัดแย้งกัน
ใช่
คุณมาแค่5คนบางทีถ้าเขาล็อกเป้าเขาก็เอาเลยถูกไหมแต่นี่คุณเล่นมาทีเป็นชุมชน
ใช่ เอาเลยใช่ ใช่แล้วเขาก็อย่าลืมนะมันเป็นกรณีคู่ขัดแย้งแบบเฮ้ยสงครามล้างกันเลยนะ อิสราเอลฮามาสอ่ะ
เอาก็ทางนี้ไปล้างเขาด้วย <laughs>
ใช่ได้ความโหดเหี้ยมไง กับเราไม่รู้ใครเป็นใครไง จริงดีพวกนั้นก็มาเที่ยวไทยเหมือนกันไงแต่มาเที่ยวไทยไม่ใช่มาจัดการ <laughs> ฝั่งตรงข้ามที่นี่ล่ะ
อ่ะ
ฉะนั้นตรงเนี้ยต้องระมัดระวังหมดใช่ครับ
แต่มันมีมุมหลายๆมุมนะคุณผู้ชม คือมันก็มีทั้งคนเห็นด้วยกับคนไม่เห็นด้วยเดี๋ยวช่วงหน้านะ
ครับ ครับ
เราจะว่ากันนะว่า เฮ้ย เสแมวกับผมนั่งคุยกันเงี้ยระวังระวังนู่นน่ะเขาบอกคุณกับผมเนี่ยเป็นปฏิปักษ์กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลยนะ
ครับ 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 อันนี้แสดงว่าไม่เข้าใจผิดเพราะว่า
เข้าใจนะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เราสื่อเพื่อให้การจัดระเบียบ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ใช่เป็นอุปสรรค
เดี๋ยวเรากลับมานะครับแต่ตอนนี้ไปชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็พักกันสักครู่หนึ่งครับ กลับเข้ามานะครับคุณผู้ชมเรายังอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนณขณะนี้
ครับ ครับ
ถึงขนาดมีป้ายเริ่มมีแล้ว
ครับ
No Israel here
ครับ ครับ
ฉันไม่ต้อนรับชาวอิสราเอลที่นี่
ครับ ครับ
จะลุกลามได้ไหมในสายตาของอดีตฝ่ายความมั่นคง
อันเนี้ยมัน ส่งสัญญาณนะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องเร่งไประงับยับยั้ง อย่าให้เกิดการขยายผลขยายตัว
คือความเขาเรียกอะไรความ
เพราะแสดงว่าความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยมองแล้วเฮ้ยได้นักท่องเที่ยวประเทศนี้ แต่เสียนักท่องเที่ยวประเทศอื่นๆและคนไทย
มันสะสม
มันไม่คุ้มค่าแล้วมันสะสมแล้วใช่ครับ
มันสะสม และเป็นไปได้ไหมครับว่า พอโซเชียลตอนนี้ทุกคนมันเข้าถึง
ครับ ครับ
การตีจนภาพเกินเลยมันก็มีเช่นกัน
มีแน่นอน
เขาอาจจะไม่ดีสัก50แต่ตอนนี้กลายเป็นไม่ดีไปแล้ว
ครับ ทั้งหมด
300อะไรอย่างนี้
อะไรเนี่ยใช่ครับ
แต่ เมื่อกี้เสแมวบอกว่าเป็นหน้าที่ที่ฝ่ายความมั่นคงจะต้องรีบเข้าไป
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆมี2คนนะครับมี TikTok คุณครูคริ
ครับ
นะครับขออภัยถ้าผมอ่านผิดครูกินี่แหละน่าเป็นครูกับ
ครับ ครับ
TikTok กับ Facebook คุณหมอบ่นเคยเขียนบอกว่า
ครับ
พฤติกรรมน่ารังเกียจไปชูนิ้วกลางในโรงพยาบาลสูบกัญชาอะไรประมาณนี้เคยไปแจ้งฝ่ายปกครองเขาบอกว่าพวกคุณอย่าทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นไงเสแมว
ครับ นั่นแหละครับ ครับ ครับ อ้าวถ้าอย่างนี้ก็ต้องเชิญฝ่ายปกครองมาปรับทัศนคติใหม่
แต่ในขณะนี้
เพราะมันไม่ใช่เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้บรรยากาศแบบนั้นน่ะมันเป็นการทำลายการท่องเที่ยวเพราะอย่าลืมนะจุดขายของปายเนี่ยมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องบรรยากาศของความสงบเรื่องอากาศเย็นสบายถ้าคุณมีนักท่องเที่ยวลักษณะแบบเนี้ยมันทำลายจุดขายนะจุดขายของปายมันคืออันนี้ แล้วทำลายจุดขายแล้วมันใครจะมาเที่ยวเรา
ครับ
ฉะนั้นคุณต้องมองกลับว่าคนเหล่านี้มาทำลายจุดขายของการท่องเที่ยวของปายองค์รวม คือทำลายคนนักท่องเที่ยวชาติอื่นแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวไทยด้วยสุดท้ายก็เสียหายองค์รวมก็เจ๊งไปเลยแทนที่จะเฟื่องฟูเรื่องการท่องเที่ยว
คือหลายคนน่ะอยากเห็นคนนี้มากเลยที่คุณหมอบ่นแกบอกว่าส่งเรื่องไปอำเภอร้องเรียนไปแล้วแต่อำเภอแจ้งกลับมาบอกว่าอย่าทำลายการท่องเที่ยว
อืม อืม ครับ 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 ครับ
หลายคนบอกว่าอยากเห็นหน้าไอ้คนแจ้งกลับมา
ครับนั่นแหละแล้วก็ไม่ว่าที่จริงคนอยากเห็นหน้าเร่งด่วนเนี่ยก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อุ้ย
ช่วยเรียกมาช่วยปฏิบัติราชการที่ส่วนกลางก่อนมาปรับทัศนคติเขาเรียกปรับทัศนคติให้เข้าใจให้ตรงกันว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องส่งเสริมจุดขายหลักคือวัฒนธรรมบรรยากาศความสงบอากาศเย็นสบาย
ใจเย็นๆ ถูก
แล้วก็มีความหลากหลายไม่ใช่ไปเน้นนักท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยมันทำลายจุดขายของการท่องเที่ยวหมดแล้วมันจะไปเกื้อกูลการท่องเที่ยวยังไงแสดงว่ามีปัญหาในเชิงความคิดทางทัศนคติ
ผมเห็นด้วยทางอำเภอคุณฟังให้ดีนะ
ครับ ครับ
ไม่มีประเทศไหนในโลกต้องการนักท่องเที่ยวที่เดินสูบกัญชา
ครับ ถูกต้อง
ปั่นป่วนโรงพยาบาล
ถูกต้อง
ไล่ชูนิ้วกลางใส่คนนู้นคนนี้นี่ผมทำให้ดูไม่ได้ชูไปให้ใครนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ครับ <laughs> ครับ
ไล่ชูนิ้วกลางใส่คนนู้นคนนี้เอะอะโวยวาย
นั่นแหละครับ
ขโมยของเอาเปรียบนู่นนี่
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ
ทำตามอำเภอใจ
ใช่ครับ
ไอ้แบบเนี้ยประเทศไหนเจอคือคุณน่ะถูกทำลายการท่องเที่ยวโดยนักท่องเที่ยวพวกนี้
ถูกต้องและไอ้คนที่แสดงอาการเนี่ยคุณลักษณะคือโจร ต้องจับไปดำเนินคดีทันที
เราไม่ได้หมายความว่าอิสราเอลทุกคนเป็นอย่างนี้
เพราะไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้วสถานะเปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวเป็นโจรต้องจับ
ผลักดันกลับ
ใช่
ได้ไหม
ได้สิเพราะกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองแล้วจริงๆเนี่ยทำผิดกฎหมายเนี่ยดำเนินคดีทางอาญาเรียบร้อยแล้วก็จัดตามกระบวนท่าส่งกลับได้เลย
เอาแล้วถ้าเขาบอกว่าโห
และเข้าแบ็คลิสต์ไปเลยได้
ไทยแลนด์คุณโหดร้ายผมแค่สูบกัญชาก็ประเทศอยู่กัญชาเสรีทำไมต้องผลักดันผมกลับเฮ้ยอย่ามา
ครับ ครับ นั่นแหละครับ อ้าวคือถ้าคุณสูบเนี่ยถ้าคุณเป็นจิตลักษณะรู้ที่รู้ทางมีความเหมาะสมไม่ไปโวยวายแล้วว่าใครก็ไม่ใช่แต่พฤติกรรมของคุณเนี่ยช่วยถ่ายวิดีโอไว้ดูนี่อะไรพฤติกรรมสูบกัญชาแต่คุณมีพฤติกรรมแบบนี้มันรับไม่ได้
อ๋อ คือถ้าคุณดึงอยู่ที่ระเบียงแล้วคุณนับดาวของคุณเองก็เรื่องของคุณ
คุณ สบายอารมณ์ของคุณแล้วคุณก็เข้าไปนอนกับเรื่องของคุณ
แล้วไม่ต้องโวยวาย
ถูกต้อง
อีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราอึดอัดใจมานานมากไม่เฉพาะที่
ครับ ครับ ครับ
ไม่เฉพาะที่ปายและอิสราเอลหรอก
ครับ
เวลาคนพวกนี้มา
ครับ
และแอบแฝงในการดำเนินธุรกิจ 1แย่งอาชีพ
ครับ ครับใช่
2เงินไม่เคยกระเด็นถึงคนไทยจริงไหมครับ
วนอยู่ในวงจร จริงเลยครับ คือวนอยู่ในวงจรตัวเองยิ่งเฉพาะตอนนั้นที่คนบอกทัวร์ศูนย์เหรียญจีนไงเห็นชัดเลยไง ไม่มีอะไรเลยแล้วจากเทคโนโลยีของการจ่ายเงินที่ผ่านแอปอ่ะ โอ้มันเลยยิ่งไม่กระเด็นเลย
พฤติกรรมแบบนี้เรายังจะเอานักท่องเที่ยวหรือเอาคนต่างชาติแบบนี้เข้ามาในประเทศอีก
ก็นั่นไงเพราะก็มาสร้างให้เกิดความสับสนให้เกิดความคับคั่งแต่เราไม่มีรายได้
คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาพูด
มันเห็นเดินเนี่ยเฮ้ยเต็มห้างเลยแล้วเรานึกว่าเหมือนได้ตังค์ไง เฮ้ยแต่ปรากฏว่า เข้าไปเต็มร้านอาหารเลยเฮ้ยหลงดีใจแต่พอไปเช็คเบื้องหลังเฮ้ยร้านอาหารเจ้าของใครวะเฮ้ยเงินจ่ายผ่านยังไงวะ
เขาพูดกันถึงขนาดนี้
อ้าวแล้วแม้กระทั่ง ตัวกับข้าวที่ซื้อเนี่ยนะ ยังไม่ซื้อตลาดไทยเลยอ้าว
ขนมาเลย <laughs> คือเขาพูดเอาโทษนะผมพูดเองหน้าผมเนี่ยจีนไม่ต้องห่วงผมไม่เคยโจมตีแต่เขาบอกร้านหม่าล่าบางร้านนะ
ใช่ครับ นั่นล่ะ
ตะเกียบยังเอาเข้ามาจากเมืองจีนเลย
ถูกต้อง หมดทุกอย่าง ดีไม่ดีถ้าเป็นเมืองตะเข็บชายแดนน่ะ วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างก็ไม่ได้ซื้อจากไทยนะ
เอาแล้วเราต้องทบทวนนโยบายไหมเสแมวอ้าว
ต้องทบทวนเลยไม่ใช่ต้องไหมต้องทบทวนเลยฉะนั้นเราต้องแยกแยะและจัดระเบียบให้ได้ไง ถ้าเราจัดระเบียบแล้วควบคุมได้เนี่ยพี่ถึงบอกไงสภาพบังคับใช้กฎหมายเราเนี่ยตอนนี้มันถือว่าอ่อนแอมากมันเลยเป็นจุดอ่อนนะของพวกที่ทำมาหากินแบบผิดกฎหมายอ่ะมันก็ส่งสัญญาณกันไปไงเฮ้ยมาไทยแลนด์มาไทยแลนด์ หากินง่าย
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับอย่าว่ากันนะก็เขาจ่ายส่วยอ่ะ
ครับ อ่ะก็นั่นไงก็พี่ถึงบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องมีปฏิเสธมันคือความจริงใช่ไหมแล้วสวย
พูดตรงๆเลยอ่ะอึดอัด อยากอยู่เมืองไทยเหรอ คนจีนเคยบอกเลย
ใช่
มีเงินซื้อได้ทุกหน่วย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็โอ้โหแล้วแหมที่จ่ายเนี่ยมันรายได้ดีซะด้วยนะ มันจ่ายแบบไม่ได้กระมิดกระเมี้ยนอ่ะ
เหรอ
มันจ่ายแบบเต็มพิกัดอ่ะ
สมมุติคนอื่นจ่าย
จ่ายแค่ว่าเวลามาตกลงจ่ายนี่ไม่ต้องต่อรองเลย
เรียก 30,000 จ่าย 30,000 เรียก 50,000 จ่าย
ไม่ต้องเรียกไง
50,000
มันมาเสนอแล้วก็เลยตกลงใจเลย <laughs> เพราะว่ามันมาเสนอเกินที่ตัวเองคิดไว้ในใจ <laughs> แต่ผู้ดูบอกว่าเฮ้ยตั้งเป้าไว้เดี๋ยวถ้ามาไว้ต้องเรียก 20,000 ที่ไหนนี่มาถึงท่านครับผมจ่ายเดือน
50,000
35,000 เลยไม่ต้องพูดเลยจบ
ก็มันดีดีหว่าอะไรอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละถูกต้องแล้วจริงเนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่ไปมองเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับคนไทยไง
คือถ้าคุณมองแค่นั้น
มองแค่นั้นเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องของพวกเขานี่เขามาตินกันเองเที่ยวกันเองแม้กระทั่งคนบริการของเขาก็เรื่องของเขา
มาทัวร์ก็กินร้านหม่าล่าคนจีน
ก็เรื่องของคุณ
มาปายก็เข้าโบสถ์อิสราเอลกินร้านเนี่ย
อะไรก็เรื่องของคุณ
ป่าแต่เงินมันไม่ตกกับคนไทย
นี่ไงแต่ผลก็คือว่าถ้ามองลึกลงไปไงเฮ้ย เท่ากับมาให้มันแน่นประเทศ <laughs> แต่เงินไม่เข้าเลยนั่นแหละ
เอาอย่างนี้ในตอนเสแมวเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ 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 ครับ
ก็10 กว่าปีก่อนใช่ไหมปัญหาแบบนี้ผมว่ายังไม่รุนแรงป่ะ
ครับครับ เฮ้ยไม่ มันไม่ลุกลามถึงขนาดนี้ไงเหมือนที่พี่บอกอะยุคของพี่เนี่ยมันยังไม่มี call center ไม่มีสแกมเมอร์อย่างมากเป็นเรื่องคาสิโนหรือเรื่องบ่อนการพนันผิดกฎหมายจริงไหม
ฮะ
เพียงแต่มันเกิดการต่อยอด ความเลวร้ายความอุบาท เห็นไหม จากคาสิโน เป็นให้การพนันออนไลน์มาแล้วพอการพนันออนไลน์ไอ้เจ้าของทำคาสิโนก็ต้องยึดโยงแล้วเพราะคนเข้าน้อยแต่คนไปใช้บริการออนไลน์เฮ้ยแต่ฐานเงินกลับมาใช้ร่วมกันได้จริงไหม แต่พอจากออนไลน์ที่มันเกิดความเลวร้ายเนี่ย มันกลายไปยกระดับพอเป็นสแกมเมอร์มาหลอกแล้ว พอเริ่มการไปหลอกปั๊บเป็น call center เป็นหลอกลวงแล้วพอการหลอกลวงปั๊บมันเข้าสภาพบังคับแล้ว ทรมานแล้ว ให้มาทำเมื่อก่อนนี้พอเราไหลไปหนีคนไปทำเนี่ยเอ้ยก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างในคาสิโนแจกไพ่มีอะไรก็ว่ากันไปจริงไหมเข้าไปเล่นก็ปกติกันแต่ตอนหลังนี่ไม่ใช่แล้วเพราะมันไปหลอกนี่พอไปหลอกก็เป็นสภาพบังคับแล้วต้องหลอกไปคนชาตินั้นมันก็บังคับเฮ้ยต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พอบังคับแต่อย่าลืมนะสภาพบังคับเมื่อทรมานแล้วบางครั้งก็ต้องใช้ยาเสพติดบังคับ
เสียแมวผมถามอย่างนี้ได้ไหม
มันก็ตามมาอีกเป็นยาเสพติดเป็นวงจรอุบาทแล้วไปจบตอนปลายทางไงนะก็กลับไปฟอกเงินใหม่
ผมถามอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
ต่อให้10 กว่าปีก่อนมันยังไม่มีปัญหานี้เยอะนะแต่
ครับครับครับใช่ ครับ
ทุกชาติที่เข้ามา
ครับ
เยอะๆ
ครับ
มีมาเฟียทุกชาติใช่ไหม
ใช่สิอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยสักระยะเนี่ยจะต้องมีมาเฟียมาจัดระเบียบกันเอง
จีนมีไหม
มี 100%
รัสเซียโอ้
100%
อินเดีย
100%
พม่า
100%
เขมร เฮ้ยตกลงประเทศเรามันเป็นแหล่งมาเฟียเหรอ
100% ใช่ พอสถานการณ์เนี้ย
แหล่งสวรรค์เหรอ
พอสถานการณ์ที่จีนพี่ใหญ่จะมาจัดระเบียบปั๊บเนี่ยทุกคน โดดหนีจะเป็นฝ่ายขาวหมดเลย
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว